สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันเช่นเดิมนะครับ กับผม AdminPong เองที่ก็จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ มาแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นะครับ ที่มีความน่าซื้อ ที่มีความสนใจกันนะครับ ก็เรียกว่าจะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่างการใช้งานโน้ตบุ๊กแบบนู้นแบบนี้ Creator Gamer นะครับ หรือว่าพวก Enterprise Commercial บางเบา Intel Evo AMD Advantage นะครับ แล้วก็จะแบบ พยายามแล้วกันนะครับ สลับสับเปลี่ยนแบรนด์ด้วย จะได้มีความหลากหลาย แล้วก็เพื่อนๆสามารถมีส่วนร่วมกันได้เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ทั้งบน Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ถ้าใครดูผ่าน YouTube ก็กด Subscribe ด้วย ถ้าใครดูผ่านตัว Facebook Fanpage ก็กดไลค์ กด Follow ที่เพจด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมขอหยิบตัว ASUS Vivobook Pro 16 รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมาชวนคุยกัน สเปคเองก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็น Intel Core i9 13900H มี CPU แค่เบอร์เดียวนะครับ ส่วนตัวการ์ดจอแยกเนี่ยมีให้เลือก 2 ตัวด้วยกัน RTX 4050 กับ RTX 4060 ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ 16 นิ้วนะครับ OLED ความละเอียด 3.2K หรือว่า 3,200 คูณ 2,000 พิกเซล คมกริบนะครับ มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ด้วยกัน น้ำหนักเบาแค่ 1.9 กิโลกรัม ก็เรียกได้ว่านะครับ เป็นโน้ตบุ๊กสาย Creator ตัวจริงเลย ที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงคำว่า Perfect เลยแหละนะครับ กับราคานะครับ 59,990 บาทนะครับ และ 69,990 บาท ต่างกันหลักๆเนี่ยมีอยู่ 2 ที่ก็คือการ์ดจอแยกคนละเบอร์กัน แล้วก็ตัว storage นะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็น 512 กิก ตัว บนกว่าเนี่ยจะเป็น1 เทราไบต์ด้วยกัน เดี๋ยวเราค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็ชวนพูดชวนคุยได้ แต่ส่วนตัวแล้ว AdminPong ก็ถือว่า เฮ้ย มันเป็นโน้ตบุ๊ก เพื่อสาย Creator อย่างแท้จริง คือราคาเนี่ย เฮ้ย พี่ครับ ทำไม Vivobook มันแพงจังเลย คือ Vivobook เนี่ย แทบจะเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งของ ASUS แล้วก็ว่าได้ เพราะว่ารุ่นย่อยเขาเยอะ Vivobook ธรรมดา Vivobook S Vivobook Pro Vivobook Pro 16X อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งมีทั้งตัวสเปค Intel แล้วก็ AMD มีทั้งตัวการ์ดจอแยกไม่การ์ดจอแยก มีทั้งตัว Intel Evo ไม่ Intel Evo จริงๆเนี่ยถ้าให้พูดกันตามตรงนะ Vivobook ในไทยซีรีส์เนี่ยนะครับ ในไทยเนี่ยยังไม่ได้หยิบทุกซีรีส์มาขายนะ ทุกโมเดล ทุก SKU มาขาย นี่แค่หยิบบางส่วนมาเท่านั้นเองนะครับ โอเค พาไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยตัว Vivobook Pro 16 เนี่ยวงเล็บนะครับ K6602 เนี่ย มันก็เคยมีขายมาแล้วในรุ่น ปีก่อน แต่ เขามีเทคนิคในการทำราคานะครับ คือผมเคยแนะนำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กที่แบบ เน้นงาน Creator จอ 16 CPU แรงมีการ์ดจอแยก ราคาเหมาะสม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันเคยราคา 44,990 บาท ตอนนี้เราเหลือ 35,990 บาท สเปคเนี่ยมันจะเป็น Core i9 อันนี้ผมขอย้อนความนิดนึงเนาะ มันจะเป็น Core i9 นะครับ 11900H เป็น Intel Gen 11 แต่ว่าเป็น Core i9 ไง ความแรงมันก็เทียบเท่าประมาณ Core i7 1270H แหละนะครับ RAM 16 GB SSD 512 แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น RTX 3050 Ti แต่จอเนี่ยเป็นแค่ Full HD เฉยๆ นะครับ แล้วก็ เป็น sRGB 100% เป็น Full HD พัด แต่ในวันนี้ที่เราจะมาหยิบชวนคุยกันเนี่ยจะเป็นตัวเจ๋งกว่านั้นนะครับ ถ้าดูจากตามข้อมูลนี้เลยเนาะนะครับเขาก็นิยามแหละว่ามันจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ทรงพลังนะครับ ได้ CPU Gen ใหม่นะครับ H Series TDP 45 วัตต์นะครับ มีพัดลมแบบคู่ช่องรับร้อน 3 ช่องนะครับ มีการ์ดจอแยกเป็น RTX 4060 Gen ใหม่ล่าสุดเลย เหมาะเลยสำหรับใครก็ตามที่เป็นแบบศิลปินอะ Vlogger Content Creator YouTuber TikToker หรือว่านักดนตรี หรือว่าคนที่ อยากได้โน้ตบุ๊กประสิทธิภาพสูงเพื่อการเล่นเกม แต่ไม่ชอบอาจจะแบบไม่ถูกใจดีไซน์ที่แบบพวก TUF Gaming อยากได้ดีไซน์ที่มันแบบดูเรียบหรูมากกว่า แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบ มี Mud Switch ด้วย คือเป็นโน้ตบุ๊ก สาย creator ก็จริง แต่ว่ามี Mud Switch ให้เลือก โน้ตบุ๊ก gaming บางรุ่นยังไม่มีเลยนะ เขาอาจจะแบบ มองคนตลาดกัน แต่ว่า ASUS ส่วนมากใส่เต็มนะครับ มีจอ OLED นะครับ 110 Hz ด้วย มี Dolby Atmos ระบบเสียงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสเปคแล้วก็ราคาถ้วนๆนะครับ นี่ไง Core i9 13900H เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ตัวการ์ดจอเป็น RTX 4050 RAM เป็นแบบ 8+8 ก็คือ8 GB DDR5 on board มา แล้วก็อีก8 GB เป็นแบบ SOD RAM นะครับ ก็คือถอดได้ คือเราสามารถถอด 8 ออก และใส่ 16 ได้ ก็จะเป็น 8 บวก 16 รวมเป็น 32 ไม่ใช่ 8 บวก 16 รวมเป็น 24 GB ได้เป็นต้นนะครับ ตัว storage ก็เป็น SSD นะครับ เป็น 4 512 GB กับ1 TB หน้าจอ 16 นิ้ว 3.2K OLED 110 Hz P 300% นะครับ Wi-Fi 6E Bluetooth 5 นะครับ เนี่ยกับราคาเนี่ยก็ต่างกัน 10,000 บาท ถ้าถามผมนะ การ์ดจอก็แรงกว่าได้ตัว storage มากกว่า คือ 10,000 บาทอาจจะฟังดูเยอะ แต่ถ้าสมมุติเราผ่อนชำระนะครับ 0% 10 เดือน มันก็อาจจะต่างแค่เดือนละพันเฮ้ยเดือนละพันนี่มีผลนะหมายว่าความแรงที่มันได้มาหรือว่าความ capacity ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมว่าถ้างบถึงตัว 69,000 อาจจะดูจบกว่า จริงๆจริงๆ ไม่ต้องข้องใจเลยจบๆไปนะครับ ประกันเป็นแบบ 2 ปีนะครับ ก็คือส่งศูนย์ปกติแล้วก็ 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุนะครับ ในส่วนตัวดีไซน์ก่อนดีกว่า ดีไซน์นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ มีเรื่องของตัว webcam shield เลื่อนปิดเปิดได้ กล้องเป็น Full HD ถือว่าคมชัดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของไมโครโฟนแบบคู่ มี AI ตัดเสียงในตัวด้วยนะครับ มีโลโก้ ASUS Vivobook อยู่ใต้หน้าจอนะครับ หน้าจอก็ขอบบางเฉียบเลยนะครับผมว่ามิติตัวเครื่องเนี่ยน่าจะแบบเป็นจอ 16 ก็จริง แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเทียบเท่ากับพวก 15.6 สมัยก่อน สีสันมีสีเดียวในไทยเป็น Quiet Blue จริงๆ ผมอยากได้สีเงินนั้นมากเลยอ่ะมันสวยดี อันนี้มุมแบบมุมขนานกับพื้นใช้คำนี้นะครับ shape ด้านข้าง ก็คือตัวเครื่องจะเป็นแบบ two-tone แหละนะครับ มีคีย์บอร์ดเป็นสีดำ ตัวเครื่องหลักๆเนี่ยเป็นสี Quiet Blue นะครับ แล้วก็มีขอบหน้าจอเป็นสีดำเป็นต้น ตัวเครื่องเองก็ทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็แข็งแรงทนทานแล้วก็พรีเมียม มีความทนทานระดับ military grade ด้วย อันนี้เมื่อเราซูมลงไปดูบริเวณ palm rest ชุดคีย์บอร์ดนะครับ ก็ตามสไตล์ของ Vivobook เขาแหละ ก็จะเป็น ESC แบบปุ่มสีส้มนะครับ Enter แบบมีขีดเส้นแบบนี้นะครับ ปุ่มทิศทางก็อาจจะเล็กหน่อย แต่ว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ 16 นิ้วที่มี numpad ลำโพงเป็น Harman Kardon นะครับ ก็เสียงดีประมาณหนึ่งแน่นอนอันนี้ Touchpad ก็ขนาดใหญ่ นะครับ ดีไซน์ก็เป็นแบบซ่อนปุ่ม สัมผัสดีแน่นอน ปุ่ม power ก็เป็น fingerprint ในตัวก็คือสแกนนิ้วเพื่อใช้งาน Windows นะผ่านระบบ Biometric นั่นเอง Windows Hello ประมาณนั้นนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี Thunderbolt 4 อยู่ 1 พอร์ต Full Function แหละนะครับ แล้วก็มี USB Type C อีก1พอร์ตนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว USB Type A 3.2 HDMI LAN RJ45 แล้วก็ช่อง DC in ช่องต่ออะแดปเตอร์ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น USB Type A 1 ช่อง ช่องต่อฟังและไมค์แล้วก็ Micro SD card reader ถ้าให้ผมจะแบบผมว่ามันน่าจะดีได้มากกว่านี้นะครับ ก็คือแค่ ตรง card reader แหละ มันควรจะเป็น SD card reader เนาะก็คือเป็นไซส์เต็มอะ Micro SD card ผมว่ามันนิยมน้อยกว่าและการสลับสาย Creator อ่ะถอดจากกล้อง A7C กล้องผมมาอย่างเงี้ย มันก็เป็น SD card เท่านั้นแหละนะครับ เว้นแต่ว่าถ้าคุณเป็นสาย Creator แบบ อ๋อ ผมบินโดรน ผมถ่ายด้วย Action Cam เอองั้นก็ได้อยู่นะครับ ด้านหลังก็เป็นโลหะทั้งชิ้นเหมือนกันนะครับ มีเพจด้านหลังสวยงามนะครับ ตามสไตล์ของ Vivobook Pro เขาแหละ สวยงามสวยงาม หรือว่าเป็น Vivobook ขั้นบนแล้วกัน จะเป็นแบบนี้ แต่ก็ต้องระวัง เพราะว่าบางทีอาจจะไปขูดหรือว่าถลอกกับชิ้นส่วนอื่นได้ บางทีวางไม่ระวังนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยอาจจะเป็นรอยหรือว่าไอ้ตัวเครื่องเนี่ยแผ่นเนี้ยมันก็อาจจะเป็นขูดอย่างอื่นนั่นแหละ มุม top นะครับ ดูสวยดีเนาะ นะครับ ก็ตามสไตล์เขาเนาะ Go Future Be Fearless นะครับ สีเงินแบบมันวาว ด้านข้างนะครับ มีเรื่องของ hinge แหละ เวลาเรากางหน้าจอก็จะเอียงรับกับมือของเราด้วย แล้วก็ตัวเครื่องดูดิ โอ้บางเชียบเลยนะครับ น้ำหนักเนี่ย 1.9 กิโลกรัมตามสเปคนะ ก็ดูดีดูดีนะครับ เดี๋ยวเรื่องความบางมาว่าอีกทีหนึ่ง ไหนว่า ตึ๊ดโอเค นี่คือ Key Feature ของเขาก็คือตัวจอแหละ ตัวจอเทพนะครับ ไม่ย้ำแล้ว CPU การ์ดจอ Master Switch นะครับ SSD อ่ะ มีเรื่องของตัว Ice Cool Plus Thermal Technology นะครับ ก็เป็นพัดลม 2 ตัว Heat Pipe จัดเต็มนะครับ เป่าออก3ช่องทาง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 96 วัตต์อาวถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ คิดว่าน่าจะแบบ ถ้าแค่consume แบบมันก็ดูวิดีโอดู YouTube เนี่ย น่าจะใช้งานได้หลายชั่วโมงนะ มีเรื่องของตัว Fast Charging นะครับ ชาร์จครึ่งชั่วโมง ก็ได้แบตกลับมา 50% จาก 0% นะครับ I/O port อุ้ย ขออภัย I/O port ก็จัดเต็มนะครับ นู่นนี่นั่นว่าไปแล้ว มีเรื่องของ Eagle Sense Keyboard ก็คือระยะกดโค้งรับกับนิ้วระยะห่างของปุ่มดีทั้งหมดนะครับ ตัวเครื่องเป็นโลหะนะครับ ความบาง 19 มิล น้ำหนัก 1.9 ดีเนาะดีเนาะ การหน้าจอได้ 180 องศานะครับ มีเรื่องของ Anti Bacteria Guard เฮ้ย ฟังก์ชันเขาเยอะว่ะ <laughs> ลบเสียง Dolby Atmos นะครับ รองรับตัว Spatial Audio ด้วยคือสามารถจำลองเสียงสามมิติได้กับอุปกรณ์ที่รองรับพวกหูฟังลำโพงอะไรเงี้ย มี Smart Amp เร่งความดังย่านครบ มี One Touch Login Fingerprint ที่ปุ่ม Power มี Webcam Shield มี AI น้อยนะครับ ไมโครโฟน 3 ตัว 3 ตัวนะครับ เว็บแคม Full HD นะครับลำโพง Harman Kardon ว่าไป เขาก็เน้นย้ำแหละว่าเป็นเนี่ย TikToker Podcaster Vlogger นะครับ ได้หมด ใครก็ตามที่คือสมัยก่อนถ้าเราจะซื้อโน้ตบุ๊กเพื่อการทำงานแบบสาย creator เนาะตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยจะต้องไปซื้อโน้ตบุ๊ก gaming เพราะสเปคมันแรง แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถไม่เอาอะโน้ตบุ๊ก gaming เพราะว่า ดีไซน์มันเกมเมอร์เกินไป ขอโน้ตบุ๊กสาย creator ดีกว่า เรียบหรูดูดีนะครับ เวลาไปขายงานลูกค้าเนี่ยก็จะแบบดูมืออาชีพเป็นต้น นะมีไมค์แบบ podcaster เลยนะ CPU การ์ดจอนี้บอกหมดเนาะข้ามนะครับ CPU เหมือนกันก็เป็นแบบ multitasking แน่นอนใช้งานได้แบบ โอ้ หลากหลายมาก ๆ เลย แต่กล้องมันโบราณจังวะตัวนี้จะ 5D Mark III ป่ะ หรือ Mark IV นะครับ นั่นแหละเป็น DSLR นะครับ คราวนี้มาดูที่ตัว CPU หน่อยดีกว่า ผมเปิดข้อมูลเอาทิ้งไว้ละ นี่เลยมันก็จะไปอยู่ในกลุ่มของ H series นะครับ ก็จะมีตั้งแต่พวก แน่นอนถ้าเป็น Core i5 13500H เราคุ้นเคย Core i7 1370H เราคุ้นเคย แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Core i9 นะครับ 13900H 14 Core 20 thread นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 5.4 GHz ด้วยกัน มี 6P Core 8E Core เชื่อว่าแรงลื่นหายห่วงเรื่องของงาน multitasking ตัดต่อวิดีโอทิ้งเอาไว้ ระหว่างนั้นเราสลับหน้าจอมาเล่นเกมได้อ่ะขั้นนั้นนะครับ แรงเบอร์นั้นนะครับ GPU แน่นอนก็เป็น RTX 40 Series เบอร์ใหม่ นะครับ มี DLSS 3 มีการทำงาน Ray Tracing นะครับ มี AI ต่างๆ นานา มีเรื่องของ NVIDIA Studio Driver ก็คือไม่ใช่แค่เล่นเกมได้ดี แต่ในแง่ของการทำงานก็ทำงาน compatible ได้ดีกับพวก Adobe อะไรเงี้ยเป็นต้นด้วยนะ เพราะว่าทาง NVIDIA เขาก็ร่วมมือแหละกับพวกโปรแกรมสาย Creator ต่างๆ คือไม่ต้องแบบสมัยก่อนแล้วทำงาน Creator เหรอ จะ Render 3D เหรอ อ๋อ จะต้องไปซื้อการ์ดจอ Quadro นะ โอ้ การ์ดจอ Quadro ทีไรแพงตับไหลทุกทีนะครับ ปัจจุบัน Quadro ก็ลดลงไป เป็นแค่ RTX ก็พอ แต่ว่า เราสามารถเลือกใช้ driver ได้ ถ้าเราจะเล่นเกม เราเลือก Game Ready ถ้าเราจะทำงานเราเลือก NVIDIA Studio Driver นะครับ มี Mud Switch นี่คือเขาใส่ใจนะ ไม่ใช่ว่าเกมเมอร์ไม่ต้องมี Mud Switch ก็ได้เกมเมอร์ไม่ต้องบังคับใช้งานการ์ดจอแยกอย่างเดียวก็ได้เฮ้ยบังคับได้เว้ย ดีดีดี มันก็จะเพิ่มความแรงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ พัดลม heat pipe ต่างๆนานานะครับ คือถ้ามองจากสเปคเนี่ยเอ้ย Core i9 แล้วก็การ์ดจอแยก เกมเมอร์ gaming แบบนั้น heat pipe แค่นี้จะอยู่หรือเปล่า ผมว่าอันเนี้ยจะต้องรอดูกันว่ามันร้อนเนี่ย มันร้อนแน่ๆพูดตรงๆนะครับ แต่ว่ามันร้อนแล้วมันเสถียรไหมอยู่เนี่ย อันนี้ต้องพิสูจน์กัน เขาอาจจะมีเทคนิค เรื่องของใบพัดเรื่องของ flow อะไรก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่า ASUS ก็น่าจะแบบ ก็คิดมาดีนะครับ อาจจะไม่เย็นเท่ากับพวกโน้ตบุ๊ก gaming แหละ พูดตรงๆ ความร้อนอาจจะแผดขึ้นมา ถ้าเรา full load นานๆ แต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบทำให้เครื่องมันเสียหาย หรือว่ารบกวนการใช้งานแต่อย่างใด หน้าจอนะครับ บอกไปแล้วนะครับ ต่างๆนามี TUV Rheinland เรื่องของ Flicker Free ลดการกระพริบนะครับ แล้วก็ลดแสงสีฟ้าลงไป ทำให้ใช้งานได้แบบสบายตายิ่งขึ้น พอเชื่อมต่อนะครับ อันนี้บอกไปหมดแหละ สี Quiet Blue นะครับ ผมชอบอีกสีหนึ่งอ่ะ ไม่มาอีกสีหนึ่งอ่ะ ในไทยไม่เข้านะครับ สีขาวอ่ะ ที่เป็นรูปปกผมอ่ะ การหน้าจอได้ 180 องศา มี character ของเขาเนาะนะครับ เป็น DNA ESC สีส้มกับ Enter แบบรอยขีดๆแบบนี้ แบตเตอรี่เนี่ยเขาไม่เคลมว่าใช้งานได้เท่าไหร่ แต่ก็ดูแล้ว all day all night เช้าจดเย็นนะครับ ประมาณนั้น ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ ทั้งตัวจากตัวแบตเตอรี่ที่ก้อนใหญ่แล้วก็ Intel เองก็ สามารถจัดการพลังงานของ Intel Core i3 ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ EcoSense พวกชุดคีย์บอร์ดต่างๆนานานะครับ Anti Bacteria Guard ก็จะเป็นเรื่องของการเคลือบ สารพิเศษเอาไว้บริเวณแป้นบริเวณ palm rest ทั้งหมด ทำให้แบคทีเรียเนี่ยเจริญเติบโตได้ยาก คือถ้ามันตกลงไปเนี่ยมันจะตายได้เร็วนะครับ ประมาณนั้น ระบบความปลอดภัย Fingerprint ที่ปุ่ม power มี shield บริเวณเว็บแคมนะครับ มีเรื่องของ 3D noise reduce นะครับ ก็เป็นอัลกอริทึม นะครับ ช่วยแก้ไข อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยนะ อันนี้คือจริงๆ ภาพเป็นภาพนี้ แต่เอาภาพนี้มาใส่แบบ เรียกว่าอะไรนะ ลืมขออภัยนะครับสำหรับช่างภาพใส่ noise ใส่ noise แล้วกัน เหมือนกล้องทำเป็นเหมือนกล้องฟิล์มอ่ะ หยอกหยอกหยอก ไมโครโฟน3ตัวนะครับ ดีแน่นอน ผมเคยใช้ ASUS Vivo หลายตัวแล้วดีนะครับ เรื่องของไมโครโฟน ลำโพงข้ามไปแล้วกัน มีอะไรไหม ASUS Wi-Fi Master Premium ก็เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi แหละที่ดีนะครับ ก็คือเขาก็ให้ความสำคัญในส่วนนี้เป็นฟีเจอร์ในนั้น Military Grade นะตกกระแทกฝุ่นละอองความร้อนความชื้นนะครับ ความกดอากาศต่างๆนานาถือว่าก็ทนมือทนไม้ คือสำคัญนะ ถ้าใครเคยไปออกกองหรือว่าทำงาน outdoor เนี่ยเฮ้ยโน้ตบุ๊กมันต้องดู คือไม่ใช่ดูเนี่ยมันต้องทนประมาณหนึ่ง บางครั้งเนี่ย เราสมมติมันตกแล้วกันเนาะแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันก็เป็นรอยแหละ แต่ว่าข้อมูลไม่เสียหาย อันนี้สำคัญกว่า เราไปถ่ายงานแต่ง แล้วเราเก็บไฟล์ไว้ในเครื่องสมมุตินะครับ แล้วไฟล์ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวหายเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่ พี่ครับผมขอให้พี่แต่งงานอีกรอบนึง จ้างอีเวนต์อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมพอดีทำเก็บไฟล์ในเครื่องแล้ว ผมทำเครื่องตกแล้วมันหาย อันนี้แบบ worst case นะ แต่ว่านั่นแหละข้อมูลสำคัญกว่านะครับ หลายๆกรณี มีตัว Creator Hub ในการปรับแต่งการใช้งานได้นะครับ เหมือนกับตัว Pro Art เลย หมดแล้วนะครับ ข้อมูลเชิงลึกนะครับ หลักๆแล้วก็จะคล้ายๆที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดแหละนะครับ แต่ว่าก็จะมีส่วนที่ยังไม่พูดถึงอยู่นิดหน่อยCore i9 การ์ดจอ 4050 4060 นะครับ หน้าจอนะครับ หมดแล้ว RAM บอกไปแล้วนะครับ Storage นี้ SSD เนี่ยมีแค่สล็อตเดียว 2280 นะครับ เป็นตัวยาว ฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะอัปเกรดเพิ่มจากสมมติ 512 เป็น 1 เท 1 เทเป็น 2 เท ต้องถอดของเก่าออกก่อนนะครับระยะจดกดคีย์บอร์ด 1.4 มิล Smart Amp ลำโพงเนาะไม่ได้บอกวัตต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ น้ำหนักความบาง หมดแล้วนะครับอะแดปเตอร์ 150 วัตต์นี่คือหน้าสเปคอื่นๆ เวลาซื้อตาม Banana หรือว่าตาม JB เป็นต้นนะครับเนี่ยราคา 59,000 กับ 69,000 ที่ผมสงสัยก็คือว่าทำไมของหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ ผมลองเช็คแล้วของร้านนี้ก็หมดร้านนี้ก็หมดร้านนู้นก็หมด ขายดีมั้งนะครับอ้ออีกนิดนึง ในสเปคเนี่ยเขาจะมีใน bundle ดิขออภัยนะครับ ต้องบอกว่าเขาจะมีตัว Microsoft Office มาให้ด้วยนะครับทำให้เราสามารถใช้งาน Word Excel PowerPoint ได้ทันทีเลย อย่างที่ JB เขาบอกมานะครับว่ามี Windows 11 บวก Office ด้วยเป็นต้นแบบนี้ที่ JB เขาบอกมานะ หรือ Banana บอกไหม บาน่าไม่ได้บอกว่ามี นะครับอ้าวสรุปมีไม่มีวะ เดี๋ยวนะ มีไม่มี ในนี้ก็ไม่บอกว่ามีหรือไม่มีนะครับ ลองเลือกสิ i9 เอ๊ะเลือกไม่ได้เหรอ อ๋อฮะ มีน่าจะมีนะอันนี้ผมลองกดที่เว็บ Official ของทาง ASUS เขานะครับ โอเค ประมาณนี้ มันจะมีวิดีโอแหละแต่ว่ามันเป็นวิดีโอตัวปีที่แล้วนะครับจริงๆก็คือหน้าตามันเหมือนเดิมแต่ว่า มีการเพิ่มเติมตัวสเปคแหละ นี่ตัวสีขาวสวยเนาะ ให้ดูวิดีโอแล้วกันแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับสีนี้ก็สวยดีเนาะ สีเงินตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสเปคปีก่อน ซึ่งสเปคปีก่อนเนี่ยเหมือนไม่เข้าไทยนะ ไม่เข้าไทยที่เป็น Intel Core i7 2 ขาย Intel Gen 11 ซะอย่างนั้นนะครับ มาครั้งนี้ก็คือเป็น Intel Core i7 3 เลย แล้วก็ RAM เนี่ยเป็น DDR5 นะครับ หน้าจอก็ เป็นOLED นะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอทั้งตัว 15.6 แล้วก็ตัว 16 เนี่ยถ้าเป็นตัว 16 ก็จะเป็นตัวนี้เลยที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับ อื่นๆก็หมดแล้วนะครับประมาณนี้แหละกันสำหรับ ASUS Vivobook Pro 16 สเปค Core i9 13900H นะครับ RTX 4050 4060 จอก็เป็น OLED 2.2K ราคาก็ 59,000 กับ 69,000 อันนี้ ผมเผื่อว่าถ้าใครถามแล้วกัน พี่ครับ ถ้าผมอยากได้โน้ตบุ๊ก เอาไปเล่นเกมอ่ะ ผมซื้อ Vivobook ตัวเนี้ย หรือว่าซื้อ ROG หรือว่าซื้อ TUF Gaming ดีในงบ 60,000 บาทนะ สมมุตินะ ก็ต้องบอกตรงๆว่าเล่นเกมอ่ะยังไงก็ต้องเป็นซีรีส์ gaming อ่ะ ROG ก็ได้นะครับ หรือว่า TUF ก็ได้ ว่าทำไมอ่ะ คือในแง่ของการเล่นเกมเนี่ยมันให้สำคัญกับตัว CPU กับตัวการ์ดจอมากกว่า ซึ่งถ้ามองในแง่ของสเปคกระดาษนะครับ i9 เบอร์นี้ RTX 4050 เบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ บอกตามตรงว่า กำลังไฟที่มันอัดลงไปอ่ะมันก็อัดไม่เท่ากับตัว gaming อยู่แล้ว เพราะว่าตัวนั้นเขาจะเน้นเรื่องของการอัดไฟเท่าที่ได้ เพื่อความแรงที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสาย Creator เนี่ยเขาเน้นเขาต้อง balancing ระหว่าง ดีไซน์ก็เอาพรีเมียมก็ได้ นะครับบางเบาก็ต้องไปด้วยกัน ฉะนั้นการ์ดจอ CPU เนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหม ตัวอะแดปเตอร์มันจ่ายไฟแค่เท่าไหร่วะ150 วัตต์ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคประมาณนั้นเนี่ยมี200กว่าวัตต์ไปแล้วนะครับ เห็นไหมมันต่างกัน ฉะนั้นแล้วเลือกให้ดี ถ้าเราเล่นเกมเป็นประจำ แล้วก็ทำงาน creator บ้าง หรือว่าให้ความสำคัญน้อยกว่าแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า ก็สามารถ แนะนำเลือกเป็น gaming series ดีกว่า จะเป็น ROG จะเป็น TUF ก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าใคร ผมทำงานมากกว่า อยากได้โน้ตบุ๊กที่มันจอดี จอพรีเมียมนะครับ ดีไซน์ดูเป็นทางการหน่อยไม่เกมเมอร์เกินไป เล่นเกมบ้าง เล่นเกมถือว่า ไม่ได้แบบ โอ้โห เป็นชีวิตจิตใจขนาดนั้น เน้นงานมากกว่า ตัดต่อวิดีโอ ตกแต่งภาพ ทำ artwork Photoshop เลือก Vivobook Pro 16 ตัวนี้ น่าจะตอบโจทย์กว่า นะครับ หรือบางคนอาจจะมี solution อย่างเช่นแบบ ซื้อโน้ตบุ๊ก gaming แต่ว่าไปซื้อจอแบบสาย creator มา ก็มี หรือว่าในกรณีนี้เหมือนกัน จอ OLED 2.2K 110 Hz อาจจะไม่พอมือ ก็ไปซื้อจอที่เป็น Quad HD จอแยกอะนะ มอนิเตอร์แยกอะ Quad HD นะครับ แล้วก็ refresh rate อาจจะ 240 Hz 115 Hz เป็นต้น ไว้เล่นเกมต่างหาก คือตอนทำงานก็เป็นจอ X10 หรือว่าถ้าเล่นเกมก็เป็นจอหลัก อะไรอย่างเงี้ย พอนึกออกนะ เป็น solution ไป นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอ Notebook ทุกวันวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้ไงเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ